สวัสดีครับทุกคนวันนี้ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nick pakderattanamit นะครับซึ่งเราก็จะไปเล่น game party กันดีกว่า อืม เรามีใบอันนี้อยู่นะครับ โอเค โอเค ไปเล่นกันครับ game party วันนี้เรามีแขกรับเชิญพิเศษนะครับ จาก Instagram ก็คือดาน่านั่นเองนะครับ โอเค เราอยู่ห้องที่ ห้าสิบสี่ นะครับ เอ่อ วันนี้จะเล่นประมาณ สามสี่ รอบแล้วกัน ต้องดูความเหมาะสมของวิดีโอด้วยนะครับ หรือว่าคุณอยู่กับเพื่อนผมก็ได้อะ ถ้า ถ้าเขามีธุระ ธุระเพิ่มนะ อืม มันรอนานหรือเปล่าเนี่ย อื้อหือ อ้าว มีคนออกไปหนึ่ง คืออะไรกัน คืออะไรกัน สิบสอง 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 เล่นเลย สิบสามเหรอ สิบสี่ คือไม่มีสักครั้งเลยที่จะเต็ม สามสิบ นะ ตอนที่ผมไปเล่นครั้งแรกเนี่ย อื้อหือ เต็ม สามสิบ เลยนะครับ สงสัยน่าจะมีเกมมาให้เล่นนิดเดียวนะครับ Playtogether สิบห้า คนในห้องที่ ห้าสิบสี่ รอบหนึ่งอุปสรรคห้าครับ โอ้โห อันนี้ด่านใหม่ด้วยนะครับ โห อันนี้ด่านใหม่ด้วย เอาเพื่อนผมไปไหนอะ เอาเพื่อนผมไปไหน เอาอยู่ดีๆเขาก็หายนะครับ เอาเอาเร็วๆๆๆๆๆโอเค อุปสรรคห้า โอ้โห อะไรครับเนี่ย เฮ้ย โอ๊ต โอ้โห ตกมาเลย อ้าว อ๋อ ผมรู้แล้วว่ามันต้องการทำอะไร ก็คือ เอา เฮ้ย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  อยู่ดีก็ตก อยู่ดีก็ตก เฮ้ย <laughs> ด่านนี้ทำไมมันยากขนาดนี้ โอ้โห ดูดิ ไม่มีใครผ่านเลยนะครับ อ๋อ มันต้องหลบนะครับ น่าจะต้องหลบแหละ โอเค อันนี้ต้องหลบลูกบอล โอ้โห อันนี้ชิวๆเลยอันนี้ ลูกบอล โอ้โห คนไปไกลเลยฮะ เฮ้ย นี่อะไรครับ อื้อหือ ยากด้วย ไอ้เกือบโดน เกือบโดน เกือบโดน อุ้ย โอ้โห อะไรครับเนี่ย โอเค อ๋อ แสดงว่าสีดำนั่นคือหลุมกำแพงเนี่ยสิครับ เฮ้ย หยุด หยุด เออ เรียบร้อย อ๋อ มันน่าจะมีทางรอดตรงนั้นอีกนะ แต่ว่าเราขอเข้าทางหลักดีกว่า เฮ้ย โห อะไรครับเนี่ย มันคืออะไร อ๋อ มันเป็นกำแพงสูงๆ ไปเหลืออีกสองคน เหลืออีกสองคน อ่า รู้สึก รู้สึกว่าจะต้องเปลี่ยนแผนละ เฮ้ย รอดคนสุดท้าย <laughs> รอดคนสุดท้ายนะครับ รอดคนสุดท้าย <laughs> เกือบขิดนะครับ เกือบขิดละ รอบสอง หลบประตูนะครับ เคลื่อนย้ายประตูอะ สั้นๆ โอ้โห เกมนี้ก็ยิ่งยากอยู่นะ อ๋อ มันน่าจะหลบจากประตูหรือเปล่า โอเค สำเร็จหกคนครับ Moving door น่าจะหลบประตูแหละ อ๋อ เอาเอาโอเค อ๋อ มันน่าจะต้องหลบประตูใช่ไหม หืม เกมนี้ยิ่งสับสนอยู่นะ ไอ้ อืม โอ้โห ตรงนี้มีหลุมด้วย เอา อ๋อ มันน่าจะต้องหลบตรงนี้ โอ้โห เกือบขิดละ โห เกมนี้น่าจะแย่งกันเข้าชัวร์เลย เกมนี้น่าจะแย่งกันเข้า เฮ้ย เกือบโดน อ่า อีกนิดเดียว ตกซะก่อน อีกนิดเดียว โอเค อีกนิดเดียวเท่านั้นเอง ไปออกเลย เข้าสู่รอบสอง รีบก่อน เพื่อนผมหายไปไหนประเด็น อ้าว เพื่อนผมหายไปไหน เดี๋ยวดูก่อน อ๋อ เขาออฟไลน์ไปนี่เอง เพื่อนผมออนไลน์ไปออฟไลน์ไปหมดแล้ว โอเค ไป เล่น เล่นได้สักแป๊บเดียวอะครับ อ่า เดี๋ยวเราออกไปพลาซ่าดีกว่า มา ไปทำอย่างอื่นกันบ้าง อ๋อ ที่แท้เขาหลุดนี่เองนะครับ อ๋อ นี่ไงเพื่อนผมมาละ อ่า ต้องการให้เล่น อ่า เดี๋ยวลองต่อดู เฮ้ย เอ้ย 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 เดี๋ยว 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 สัญญาณไม่ดี สัญญาณไม่ดี สัญญาณไม่ดีครับ เดี๋ยว อ้าว พิมพ์ข้อความไม่ได้ด้วย เอ้าหู อะไรเนี่ย อ่า ฉันเล่นได้ไหม เดี๋ยวสักครู่นะ สักครู่นะ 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 โอเค เหมือนน่าจะมีแขกรับเชิญพิเศษมาด้วย โอ้ย เน็ตผมหลุดแปลกๆ อ่า ช้าด้วย อือหือ โอเค มา อ้าว เรียบร้อย หาย <laughs> เรียบร้อยเพื่อนผมหายไปแล้ว เอาไงดี เรียบร้อยเพื่อนผมหายไปแล้ว เดี๋ยวดูก่อน เพื่อนผมหายไปไหน เพื่อนผมหายไปไหน เมื่อไหร่จะมาสักที อ่ะ เรียบร้อย มีสัญญาณกิ้งมา มาสักทีครับ คอมเมนต์ อ่า สัญญาณนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูสถานะเพื่อนเราก่อน โอ้โห ออฟไลน์ไปแล้วด้วย งั้นจะให้ผมตามใครดีล่ะ นี่ยาราดีไหม <laughs> อืม ยาราก็อยู่ โอ้โห มีคนแค่ แค่บัตรคูเปอร์ คูเปอร์เท่านั้น อืม ให้เราไปทำอะไรดี โอ้ มีลูกพายุแปลกๆด้วยครับ งั้นเดี๋ยวเราไปแต่งบ้านกันดีกว่านะครับ หลังจากที่เราพักการแต่งบ้านมานานละนะครับ แล้วเพื่อนผมก็หาย ไปเรียบร้อย <laughs> โอเค มา ตอนนี้ก็มีทั้งหมด สี่สิบสี่ เดี๋ยวผมขอไป add reward กันสักนิดนึงก่อนนะครับ นี่ผม add ได้แค่สองอย่างเอง เพราะว่าเพื่อนผมมาเมื่อสักครู่นี้นะ โอเค เดี๋ยวผมขออนุญาต ไป add ก่อนนะครับผม โอเคนะครับ ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว โอเคไป แต่งบ้านดีกว่า ในเมื่อเพื่อนผมหาย <laughs> โอเค ดูนี้เท่าไหร่ โอ้โห ห้าพัน โอเค พอดีเลย ที่เราจะใช้ในการแต่งบ้านวันนี้ พรีโมเจม อ่า ตัวอัญมณีนี่ผมไม่น่าเอาไว้ใช้ อ่า เดี๋ยว เดี๋ยวมันมีอีกที่หนึ่งนะที่ น่าจะให้แอดได้ โอเค นี่ แต่ว่าอันนี้มัน อื้อหือ แบบ มันได้แค่อะไรนะ ที่เขาเรียกกันอย่างเงี้ย มันได้แค่แบบ ไม่มีแบบครบทุกองค์ประกอบที่เราจะแอดกันเลยนะครับ ก็เลยได้แค่เท่านี้นะ โอเค มา นี่เรามาแต่งตรงนี้ก่อนเลย นี่มาแต่งห้องนอน เนี่ย โอ้โห ดูดิ ห้องนอนใกล้จะเสร็จละนะครับ แต่ดันมาทิ้งไว้ตรงนี้ <laughs> ถ้าอยากลืมลืม แล้วก็ลืม แล้วก็มันทำไงแล้วลืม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  โอเค โอเค ลบออกเลย มา แต่งบ้าน โอเค ต่อไปก็เป็นเตียงนอนนะครับ เตียงนอน คือบ้านผมเนี่ยจะทำเป็นเตียงนอนสองชั้นนะ ทุกอันเลยแหละ <laughs> เอา เอาไงดี ได้ยัง รู้สึกว่าน่าจะยังไม่ได้ โอเค น่าจะพอได้แล้ว ไป หกพันหกร้อยเลยเหรอ หกพันสาม งั้นต้องตัดไปเตียงหนึ่ง นี่อันนี้แล้วกัน เป็นสี่พันห้าสิบ เอ้า เผลอซื้ออันไหนไปอีกเนี่ย อ๋อ อันนี้นี่เอง อ่า เหลือเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด โอเค ก็ถือว่าซื้อบอกไปเหอะนะครับ ก็ช่างมันเนาะ โอเค แต่งบ้านก็เสร็จแล้ว เหลือ หนึ่งพันเจ็ด คราวนี้ ข้างนอกฝนก็ตกนะครับ ฝนก็ตกด้วย โอเค โอเค เดี๋ยวแต่งบ้านต่อ เอ่อ เอาไป เอาตัวอักษรครับ เราสุ่มเลยดีกว่า นี่ เอาตัวนี้ไปเลย <laughs> มีตั้งสี่สิบหกก็ได้ทีแปดอัน แปดอัน เก้าอันเลยครับ ได้แปดบล็อก เก้าบล็อกเลย น่าจะเก้าบล็อกเนี่ยแหละ เพราะมันสี่สิบหกนะครับ ก็เหลือสี่สิบห้าก็เหลือแค่หนึ่งนะครับ อีก สองสาม บล็อกเท่านั้น โอเค เดี๋ยววางไปประมาณนี้ โอเค โอเค น่าจะได้แล้วนะครับ สี่สิบ เหลืออีกบล็อกหนึ่ง โอเค ครบ ครบเรียบร้อย นะครับ โอเค ในที่สุดก็ร่วงตกลงมา <laughs> นี่ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศในสถานีสักนิดนึงครับ นี่ครับ เหลือหนึ่งกับ หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะครับ หลังจากที่เก็บเป็นรายสัปดาห์นะ หลังจากที่ผมไม่ได้ออนไลน์มา หก วันเต็ม วันธรรมดานั่นแหละนะครับ นี่ รางสองก็เริ่มยาวขึ้น เอ่อ เดี๋ยวต้องไปเสริมตรงนู้นอีก นี่มาเสริมตรงนี้ก่อน เอ้า นู้นไปไหน อื้อหือ ตกมาอีกแล้ว โอเค ไป เสร็จเรียบร้อยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวรับตรงนี้ก่อน โอเคนะครับ ก็และนี่คือทั้งหมดของ การแต่งบ้านและเล่นเกมในวันนี้ครับ โอเคนะครับ ก็จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ก็หวังว่าทุกคนน่าจะสนุกกับวิดีโอนี้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ กดติดตามให้ผมด้วยแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ